เรียกได้ว่าถูกกระแสโจมตีอย่างหนักเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดตัวใหม่ๆแล้วค่ะสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปวง H1-KEY นะคะจากค่าย จี แอล จี ค่ะ โดยเฉพาะสาวไทยอย่างลูกหนังศีตลานะคะ ลูกสาวฝาแฝดของพระเอกรุ่นใหญ่ ก็คือคุณตัวสรัญยูวงกระจ่างค่ะ ที่ต้องบอกว่าถูกกระแสในไทยเนี่ยโจมตีมาตลอดนะคะ ตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์เลยด้วยซ้ำค่ะ ถึงขั้นคือช่วงหนึ่งเนี่ยมีกระแสก็คือ แฮชแท็กแบนศีตลาขึ้นมาเลยนะคะ พุ่งติดเทรนด์ Twitter แล้วถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลเลยค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะคะ ทาง จี แอล จี ต้นสังกัดเนี่ยก็ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ H1-KEY เนาะออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เพื่อที่จะประกาศค่ะการลาออกจากทีมของศีตลานะคะ โดยบอกว่าสวัสดีนี่คือ จี แอล จี เราขอแจ้งว่าสมาชิกศีตลาซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของ H1-KEY มาจนถึงปัจจุบัน ได้ตัดสินใจออกจากทีมด้วยเหตุผลส่วนตัว เอเจนซี่ก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างยาวนานกับศีตลาเอง แล้วก็สมาชิก H1-KEY ที่เหลือ รวมถึงการตัดสินใจก็มาถึงหลังจากการตรวจสอบสถานการณ์โดยรวมอย่างละเอียดถี่ถ้วน เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องขออภัยที่ทำให้เกิดความกังวลกับข่าวกระทันหันดังกล่าว เราขอกำลังใจอันอบอุ่นจากคุณที่มีต่ออนาคตของศีตลา และสำหรับสมาชิก H1-KEY ที่เหลือ ซึ่งวางแผนจะเริ่มต้นเส้นทางสู่ความฝันอีกครั้ง ขอขอบคุณ เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ก็คือมีสมาชิก สี่ คนที่เหลือในตอนนี้นะคะ ก็คือ H1-KEY เนี่ยเพิ่งจะเดบิวต์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ก็คือวันที่ ห้า มกราคมนะคะ ด้วยการเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยว ชุดแรกเลยก็คือ Athletic Girl นะคะ จากนั้นเนี่ยในระหว่างการโปรโมทกลุ่มเดบิวต์สมาชิกศีตลาเนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงจากแฟนๆค่ะ บางคนก็แสดงความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับภูมิหลังของครอบครัวของเธอด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหมือนมีเรื่องราวของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวเธอเองเนี่ยตัดสินใจลาออกเพราะเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสี่คนที่เหลือค่ะ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของศีตลาด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม